ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดกันนะคะ
อืม
คุณพวรรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
สวัสดีค่ะ คุณ
อืม
นงวดีและอาจารย์สุดาทิพย์
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แหมทองดูแล้วเหมือนวันสองวันที่แล้วนี่คือพุ่งพุ่งมาเหมือนกับจะยืนได้ทรงสวยๆแล้วนะคะคุณพวรรณ์เมื่อวานนี้ก็กลับลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะดูแนวโน้มแล้วก็ปัจจัยที่มาส่งผลกับทองคำค่ะคุณพวรรณ์คะ
อืม ปัจจัย
ปัจจัยหลักที่สะกดสกัดดาวรุ่งอะนะคะ
อื
อืม
ม
ก็เอ้เมื่อวานที่มีการประกาศว่าได้ใช้เอ้บริษัทไฟเซอร์มีใช้เข็มแรกกับผู้สูงอายุที่อายุ
อืม
เก้าสิบ กว่าปีตรง
ค่ะ
อืม
นั้นนะคะเป็น
ค่ะ
อืม
ปัจจัยหลักพอเริ่มใช้ได้ปุ๊บคนก็เริ่มมองว่าเอ้ยเศรษฐกิจมันน่าจะ
อืม
cover แล้วนะ
อืม
อันนั้นเป็น point ที่หนึ่ง point ที่สองคือหลังจากตอนบ่ายเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลขเอ่อเศรษฐกิจของอเมริกาก็ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานก็ดีขึ้น
อืม
อืม
อันนั้นเป็นปัจจัยหลักแล้วพอมันหลุด แนวรับใหญ่ที่หนึ่งแปดสี่แปดที่บอกค่ะ
ค่ะ
มันเคยเป็นรับใหญ่เมื่อหลายครั้งก่อนแต่งวดนี้มันก็ทะลุขึ้นไปอย่างแข็งแกร่ง
อือฮึ
แต่ก็ไม่สามารถยืนได้อันนั้นก็มามองตามปัจจัยทางเทคนิคพอลงมานักลงทุนก็ทยอยขายกอบกับเอ่อดอลลาร์แข็งค่ะ
อืม
อันนี้ทุกอย่างเป็นตัวที่มันมาประกอบกันในเวลาใกล้ๆ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เอ่อธปท.จากการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็ไม่ได้ปรับเป็นอานิสงส์กระทองเท่านั้นพอมันร่วงลงก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าจะทยอยสะสมได้
อืม
อือฮึ
ถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
ทองคำเมื่อวานทำโลที่หนึ่งแปดสองหก
อือฮึ
แล้ว
อืม
ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยอยู่หนึ่งแปดสี่ศูนย์
อืม
ถ้าไม่สามารถทะลุหนึ่งแปดสี่แปดขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะมีการย่อเพราะฉะนั้นแถวจุดนั้นก็น่าจะทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อน
อืม อืม
แล้วการย่อลงครั้งนี้ก็ต้องดูว่าที่หนึ่งแปดสองหกอยู่ไหม
อือฮึ
ถ้าไม่อยู่รับใหญ่น่าจะที่อยู่หนึ่งแปดศูนย์หก
โอ้
ก็ตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ย moving average จาก เมื่อต้นสัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตอนนี้มันก็ย้ายมาอยู่แถวสัก หนึ่งพันแปดร้อยหก
อ
จุดนี้เป็นจุดืวัดใจค่ะถ้าหลุด
ม
อืม
อาจจะไปเล่นข้างล่างจนถึงปีหน้าเลยก็ได้แต่ถ้าไม่หลุด
อืม
ก็อาจจะทรงๆอย่างที่อย่างที่ บอกตั้งแต่ต้นจริงๆไม่ได้คาดเลยว่ามันจะทะลุผ่านแปดร้อยสี่สิบแปดแต่มันก็เบรกขึ้นไปได้แต่ก็ไม่สามารถรักษาระดับไฮได้เนื่องจากข่าวดีๆมาค่อนข้างเยอะถึงวันนี้เองเนี่ยตัวตัว
อืม
ยาต้านโควิดของโมเดอร์นาเนี่ยก็รอ
อืม
เอฟ ดี เอ ของอเมริกาเนี่ยประกาศอนุมัติถ้าได้อนุมัติอีกตัวนี้น่าจะเป็นตัวกดดันตัวถัดไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอันนั้นจะเป็นรอบบ่ายรอบเช้านี้มีถึงแตะแนวต้านหรือว่าใครพอมีที่มันดีดขึ้นแล้วพอทำกำไรหรือว่าเอ่อออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยรอดูจังหวะการเข้าซื้ออีกทีหนึ่งว่าที่
อืม
moving average หนึ่งพั เอ่อ สองร้อย เนี่ยสองร้อย
อืม
วันเนี่ย รักษาระดับยืนอยู่ได้ไหม
อืม
ถ้ายืนอยู่ได้ค่อยทยอยเข้าค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แล้วปัจจัยบวกกับทองล่ะฮะที่รออยู่มีอะไรฮะ
ในระยะใกล้
อืม Brexit หรือเปล่าฮะหรือว่าอะไรหรืองบไอ้เก้าแสนกว่าล้านของอเมริกาหรือว่าอะไรฮะมันก็ยังไม่ค่อยแน่นอน
อัน ก็เป็นไปได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นไปได้
อืม
เพราะว่า
อืม
ตอนนี้ก็เริ่ม เอ่อ ทางก็พอเข้าบอร์ดแล้วก็จะมีการโหวตกันก็ เอ่อ ด้วยผู้แทนราษฎร สามร้อยสี่สิบสาม เสียงต่อ หกสิบเจ็ด เสียงเนี่ย มัน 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 เอ่อ
อืม
ผ่านอนุมัติมันก็เลยตัวนี้เป็นตัวกดดันทอง เพราะฉะนั้น
อืม
มันจะมีไอ้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งค่ะ
อืมอืม
อืมค่ะคุณพันดูรอบนี้ทองเหวี่ยงกว่าช่วงช่วงค่อนข้างจะผันผวนมากเลยใช่ไหมคะคุณพวรรณ์ดูทรงเขาแล้วนี่บวกลบประมาณแบบร้อยเหรียญประมาณนี้ไหมคะ
อืม อืม
เพราะว่าตลาดมันบางอะค่ะจริงๆแล้ว
อ๋
อื
เนี่ย
อเออ
ผู้เล่นรายใหญ่
มอืม
อืม
จริงๆมันมันแทบจะถอยไปแล้วจะเหลือแบบแบบคนที่ที่ยังเป็นนักลงทุนรายย่อยลงมา เพราะรายใหญ่โดยส่วนใหญ่เขาปิดงบทำกำไรได้งบสวยๆกันไปเกือบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อื ม
เวลามันมันตลาดบางเนี่ยพอมีวอลุ่มเข้ามามันสามารถดีดขึ้นหรือลงได้ในในวอลุ่มที่ค่อนข้างเอ่อในสเปรดที่ค่อนข้างกว้างอ่ะพูดอย่างนี้ดี
อืม
อื
กว่า เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการย่อลงหรือหรือการขึ้นเนี่ยให้ให้นักลงทุนจับตาตามจุดแนวรับแนวต้านแต่ละจุดว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ควรจะเข้าหรือว่าอย่างที่ดิฉันบอกว่าจุดวัดใจมันอยู่ที่สองจุดคือหนึ่งสี่แปดสี่กับหนึ่งไอ้โทษค่ะหนึ่งแปดสี่แปด
ม ค่ะ ค่ะ
กับหนึ่งแปดศูนย์หกอันนี้สองตัวเป็นจุดวัดใจถ้าเบรกลงมาจริงๆน่าจะดูรับโลเก่าเลยนู่นคือ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กว่า เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ที่ที่พูดเนี่ยมันกว้างถึงห้าสิบเหรียญเพราะว่า
อืม
อืม
มันมีความเป็นไปได้อย่างเมื่อวานเนี้ย
อืม
ข่าวมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็มันก็หลุดลงมาถึงสี่สิบ ห้าสิบเหรียญได้ก็เนี่ยค่ะ
อืม อืม
เป็นเป็นเพราะว่าตลาดมันบาง
บาง
วอลุ่มไม่เยอะเท่าไหร่มันก็สามารถ drive ราคาได้ไกลนิดนึงค่ะ
โอ้ค่ะทีนี้เนี่ยพอช่วงใกล้จะปลายปีไปไปเรื่อยก็จะบางลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะคุณวัน
อืม
บาง
ใช่ค่ะ
คริสต์มาสอะไร
<laughs> อ๋อ
Major Player ก็ค่อยๆถอยลงมาเพราะ
ถอยถอยอืม
น่าจะเป็นเอ่อตัว Physical อาจจะบางลงไปเรื่อยๆถ้าจะมีจริงๆก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มยังที่ยังเทรดกันอยู่ค่ะ
อืม
อืมค่ะทีนี้พวก เอส พี ดี อาร์ เป็นอย่างไรคะหยุดไปบ้างหรือยังคะหรือยังเทออกอยู่คะ
อืม ยังยังหยุดไปเลยหรือยังขายอยู่ อืม
ก็ยังทยอยออกนะคะสัปดาห์
อืม
อืมอืม
สัปดาห์ที่ผ่านมา เอส พี ดี อาร์ ออกมาด้วยปริมาณค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืมหือ
เกือบยี่สิบ เดี๋ยวนะคะ ขอดูตัวเลขนิดหนึ่ง
อืออืม
ค่ะ
อืม
เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะออกมาถึง สิบสอง ตัน ก็ถือว่าเยอะนะ
อืม
แต่ออกในในวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เจ็ด ตันกว่า สัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขยังไม่ได้จับอะนะคะ แต่ตั้งแต่ต้นปีจนถึง เอ้ย ตั้งแต่ปลายปลายสัปดาห์เนี่ย จนเอ้ยไปปลายปีเนี่ย ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ออกไปแล้วถึง หกสิบสอง ตัน
อื
อืม
โอ้โอ้แต่ก็ยังมี
ม ค่ะ
คือต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังมีเข้ามาถึง สองร้อยแปดสิบเก้า ตัน ถ้าพูดด้วย proportion มันไม่ได้ต่างกันเยอะ
อืม
แต่พูดด้วยความบางของตลาดแล้วมันออกมาเยอะอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้เรียนถามคุณพวรรณ์ไปในปีหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ คือถ้าดูควบคู่กับตลาดหุ้นไปเนี่ย คือนักลงทุนก็ค่อนข้างจะเปิดครับรับความเสี่ยง แล้วก็วิ่งไปที่ตลาดหุ้นด้วย แล้วก็หุ้นก็ขยับขึ้นมาพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะคะ ซึ่งจริงๆถ้าดูปัจจัยในปีหน้าเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ราคาทองหรือว่าตลาดทองคำรออยู่ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นเงินอัดฉีดกระตุ้นที่ยังคงจะมากมายอยู่นะคะดอกเบี้ยที่ยังคงจะต่ำอยู่แบบนี้นะคะแต่ว่าวัคซีนเองก็จะมาแบบนี้นะคะคุณพวรรณ์คิดว่าคือภาพของทองในปีนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในปีหน้าเหมือนกันไหมในขณะที่ว่าหุ้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็ดูแล้วเงินก็น่าจะไหลเข้าไปที่การลงทุนในตลาดหุ้นเช่นเดียวกันคุณพวรรณ์มองมองปีหน้าอย่างไรล่ะคะ
อืม อืม อืม
คือถ้ามองจากจากบทวิเคราะห์ของแบงก์ใหญ่โบรกใหญ่หลายๆที่โดยภาพรวมทุกคนก็ยังมองว่าเชื่อว่าไตรมาสหนึ่งกับไตรมาสสองเนี่ยทองคำน่าจะมีโอกาสกลับมาเห็นถึงบางค่ายก็บอก
อือฮึ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย บางค่ายบอก สองพัน บางค่าย
อืม
aggressive มากถึง สองพันสามร้อย แต่จริงๆถ้ามองกันกลางๆเราประเมินอย่างนี้ค่ะ
อืม
สองพัน เนี่ยน่าจะมีโอกาสเพราะว่าด้วยเม็ดเงินที่มันทะลักเข้ามาเยอะเราก็เชื่อว่านายโจไบเดนจะต้องมีนโยบายคลังน่าจะมีอัดฉีดกันเข้ามาอีกค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเองเม็ดเงินมันน่าจะไหลมาเป็นอานิสงส์กับทองคำแต่พอหลังจากนั้นไปโควิดมันเริ่มเอ้ยยาต้านไวรัสมันเริ่มออกมาได้เต็มตัวเนี่ย
ใช่ อืม
อืม
ก็คงจะต้องดูเพราะว่า
อืม
ที่ออกมานี่เพิ่งโดสแรกสองโดสแรก
อืม
มันมันยังกระทบกับราคาเรา
นิดเดียวจิ๊บจ้อยอืม
ค่อนข้างสูงแต่ถ้าด้วยปริมาณที่บอกว่าเฮ้ยออกมา
อืม
cover ด้วย
อืม
ปริมาณประชาชนของของของโลกเนี่ยเกินสัก
อืม
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็น่าจะค่อนข้างกดดันละสินทรัพย์
อืม
เอ่อเสี่ยงมันน่าจะเป็นตัวหวือหวาน่าสนใจมากกว่าด้วยด้วยความที่เขาประเมินกันอย่างนี้ทุกคนก็เลยประเมินว่าเขาเขาเชื่อว่าทองคำเนี่ยน่าจะไปได้ไม่เกินสองไตรมาสแรกค่ะ
อืม
อืมอืม้
โอ
อืม
ค่ะ
เอส พี ดี อาร์ นี่น่าสนใจว่าคือเขาทยอยขายเนี่ยมันจะเป็นการมองไปข้างหน้าว่าเขาก็ไม่ค่อยเชื่อว่าราคามันจะขึ้นหรือเปล่า
มีความเป็นไปได้ค่ะ มีความเป็นไปได้แต่บางคนก็มันลงมาเยอะขนาดนี้ก็ไม่อยากขายก็คงยังถืออยู่
อืม ขายเยอะ
แต่เชื่อว่าการดีดขึ้นรอบนี้มันน่าจะเหมือนแย่งกันขายแล้วค่ะ
อืม <laughs> อืม
โอ้ค่ะค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้บางฝั่งของธนาคารกลางบ้างล่ะคะคุณพวรรณ์ค่ะก็ก่อนหน้านี้ไกลๆเลยนี่เขาก็เก็บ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 ใช่ไหมคะแล้วก็ตอนช่วงทองปีนี้ที่ช่วงไฮเนี่ยเขาก็มีออกออกขายออกมาบ้างอะนะคะตอนนี้นี่คือเอ่อเขาเริ่มเก็บเพิ่มเข้าไปไหมคะหรือว่ายังยังยังเทออกอยู่คะ
ยังไม่ได้ยินว่า
อือหือ
เข้ามาเยอะ อาจจะมีบางประเทศเล็กๆที่เข้ามาบ้าง เพราะว่า
อือฮึ
เขาเริ่มหยุดซื้อกันไปตั้งแต่แถว พันเจ็ดร้อย กว่า พันแปดร้อย แล้วระดับที่กำลังเป็นอยู่มันก็ยังอยู่ที่
อืม
เจ็ดแปดร้อยอยู่
เจ็ดแปดร้อยพันเจ็ด
เพราะฉะนั้นเองเนี่ย อืม ถ้าจากที่เขาประเมินว่ามันมันหยุดเนี่ย ยังยังไม่เชื่อว่าจะมีการเข้าเยอะยกเว้นประเทศอย่างรัสเซียหรือจีน
อืม รัสเซีย
ซึ่ง
อืม
ซึ่งเหตุผลการเข้ามาถือทองเนี่ยไม่ใช่การการเข้ามาเอ่อประคองประประคองเงินตราของตัวเอง แต่เป็นการรักษาเสถียรภาพด้วยความที่จีนเนี่ยมีพันธบัตรอเมริกาเยอะเขาอาจจะ divert มาถือทองแทน
อือ ๆ
หรือรัสเซียเองที่ถูกบอยคอตก็จะอาจจะมาถือทองแทนเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพของเงินตราของตัวเอง
อืม
อื
อืม
เพราะฉะนั้น
ม
ถ้ามองตามตามเหตุผลการเข้ามาถือทองคำถ้าเอ่อหลายหลายคนจะบอกว่าหลายประเทศอ่ะอาจจะถือว่าเพื่อให้ระดับเอ่อเอ่อ balance ของของพอร์ตตัวเอง แต่ของจีนกับของของรัสเซียน่าจะด้วยเหตุผลอื่นๆที่มากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
น่าจะมาจากทางการเมืองด้วยค่ะ
อืม
อือฮึ
ค่ะค่ะ
แล้วบาท บาทที่แข็งล่ะคะ นี่มีคนพูดถึง ยี่สิบเก้า แล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกับทองคะ
บาทแข็งก็ทำให้ถ้าทองย่อเราก็จะได้ราคาทองที่ถูก
อืม
ถูก
แต่เห็นธปท.เนี่ยรอบนี้ก็มีออกมาพูดในลักษณะที่ว่าค่าเงินบาทมันแข็งตาม
อือๆ
regional มันไม่ได้แตกต่างกับ
อื
ประเทศอื่นๆแล้วก็เอ่อการแข็งเนี่ยมันแข็งมาจากเอ่อเอ่อ
ม
เม็ดเงินที่มันไหลเข้ามาในตลาด เพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่มองยังไม่ได้เห็นว่าจำเป็นจะต้องเข้าแทรกแซงแต่นักลงทุนก็เชื่อว่าภายในก่อนสิ้นปี
อือ อือๆ
ถ้าแบกบาทยังคงแข็งต่อไปเรื่อยๆ น่าจะเห็น action ของธปท.ค่ะ
อือฮึ
อืมค่ะค่ะงั้นขอแนวรับแนวต้านของทองไทยด้วยได้ได้ไหมคะคุณพวรรณ์คะทองไทยช่วงนี้
ค่ะ
บาทก็แข็งมากเลยนะคะค่ะ
ค่ะรับแรกก็น่าจะอยู่ที่ตอนนี้อยู่
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะ
ค่ะ
รับแรกน่าจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่า แล้วก็ลงไปถัดไปก็คือ สองหมื่นห้าพัน ต้นๆ สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้ ถ้าเป็นตัว หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ แปดร้อยแปด แถวนั้นนะคะส่วนแนวต้านเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่
ค่ะ
สองหมื่น สองหมื่นหกพัน หกพันสองร้อย บาทที่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
สี่สิบแปด แล้วก็ต้านถัดไปอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทที่ พันแปดร้อยหกสิบ ค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะจุดวัดใจ